แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 13 ตุลาคม 2565 ธกส.แจ้งข่าวดี ธกส.จากโครงการชำระดีมีคืน plus เสริมสภาพคล่องเกษตรกรนะคะ เช็คสิทธิ์พร้อมเข้าร่วมโครงการวันนี้ถึง เช็คสิทธิ์พร้อมเข้าร่วมโครงการถึง 31 ธันวาคมนี้นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ นายธนารัตน์งาวลัยรัตน์ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะ ได้แจ้งว่าธกส.พร้อมดูแลเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของการติดเชื้อโควิด -19 นะคะ ภัยธรรมชาติและภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวที่ส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้ลดลง สวนทางกับภาระค่าใช้จ่ายต่างๆที่เพิ่มขึ้น โดยจัดทำมาตรการฟื้นฟูและลดหนี้ครัวเรือนเกษตรกร พร้อมจัดตั้งคณะกรรมการบริหารหนี้ในระดับจังหวัดและสาขา เพื่อจัดทีมลงไปพบปะพูดคุย สอบถามปัญหากับเกษตรกรลูกค้า และแนวทางการเข้าไปช่วยเหลืออย่างตรงจุดนะคะ ควบคู่กับการจัดทำโครงการชำระดีมีคืน plus ปีบัญชี 2565 เพื่อแบ่งเบาภาระหนี้สินและเสริมสภาพคล่องให้กับเกษตรกร ได้มีเงินหมุนเวียนใช้จ่ายในครัวเรือน มาดูเงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการนะคะสำหรับเงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการชำระดีมีคืน plus ปีบัญชี 2565 ต้องเป็นเกษตรกรรายบุคคลที่มีสถานะเป็นหนี้ปกติ มีกำหนดชำระหนี้คงเหลือในปีบัญชี 2565 ยกเว้นหนี้เงินกู้โครงการที่ได้รับชดเชยดอกเบี้ยตามนโยบายรัฐบาล ชำระหนี้ตามกำหนดเวลาจะได้รับดอกเบี้ยคืนในอัตรา20%ของดอกเบี้ยที่ชำระจริง สูงสุดไม่เกินรายละ 2,000 บาท วงเงินรวม 3,000 ล้านบาท โดยทุกการชำระเงินธนาคารจะคืนดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากลูกค้า โดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากในวันถัดไปนะคะ นายธนารัตน์ยังได้แจ้งว่าลูกค้าสามารถตรวจสอบสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรทุกสาขาทั่วไทยนะคะ หรือสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับโครงการเพิ่มเติมได้ที่ call center 025550555 ทั้งนี้ระยะเวลาเข้าร่วมโครงการตั้งแต่บัดนี้จนถึง 31 ธันวาคม 65 นะคะ ซึ่งเมื่อเกษตรกรลูกค้าชำระหนี้เสร็จสิ้นแล้ว สามารถรับการสนับสนุนสินเชื่อใหม่ เพื่อนำไปลงทุนในการประกอบอาชีพและต่อยอดธุรกิจ รวมถึงการฟื้นฟูอาชีพเพื่อสร้างรายได้ที่เหมาะสมต่อไปนะคะ อัปเดตข่าวดีจากธกส.นะคะธกส.จัดโครงการชำระดีมีคืน plus คืนดอกเบี้ย 20% ช่วยเกษตรกรนะคะ อัปเดตล่าสุด 13 ตุลาคม 2565